อ่ะมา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 ทุกคนเริ่มเลย โพสได้เลยจ้า พี่ขอแบบบิดตัวนิดนึง บิดตัวเข้าหากัน เออ เอ้า น้องเตอร์
สวัสดีครับพี่เหมยลี่
สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามีถ่ายแค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ที่เหลือน้องเตอร์จะกลับเวลาไหนก็ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
เอ๊ะ หรือว่าต้องรอกลับพร้อมใครหรือเปล่านะ
พี่เหมยลี่อะไรของพี่เหมยลี่เนี่ย
อุ้ยมีคนเขินด้วยหมอฮิวตรงนี้มีคนเขินหน้าแดงใหญ่เลย
พี่เหมยลี่ไม่เอาดีครับพี่
ว้าย มาแล้ว มาจริง
ครับ
กินอะไรยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ผมกินกับเพื่อนมาครับ
งั้นเดี๋ยวอยากกินอะไรอีกไหม พี่พาไป
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ เออ ก็ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมฝากน้องหน่อยนะครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เหมยลี่คนนี้จะดูแลน้องอีสเตอร์ให้เป็นอย่างดีที่สุด
เออ แล้วก็ไมค์ไม่ได้มานะครับ ได้โทรบอกหรือยัง
อ๋อ โทรบอกแล้วจ้ะ ไม่เป็นไรวันนี้แค่แบบเก็บตกนิดๆหน่อยๆไม่ต้องมาไม่เป็นไรหรอก
ได้ครับ เจอกันนะครับ
ครับ มองอะไรครับเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร
แหม เสียงสูงใช่นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากเล่าอะไรให้พี่เหมยลี่คนนี้ฟังบ้างหรือเปล่านะ อยากรู้เรื่องกับเขาบ้างอ่ะ
แล้วพี่เหมยลี่อยากรู้เรื่องอะไรล่ะครับ
มาขนาดนี้แล้วบอกพี่มาเหอะ คนที่หมอฮิลล์โพสต์แล้วก็พูดถึงอ่ะ คือน้องเตอร์ใช่ปะ ใช่ปะ
ครับครับครับ
Yes
พี่เหมยลี่อย่าเพิ่งบอกใครนะครับ
เอ้า ทำไมอ่ะ ไม่อยากให้คนอื่นรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือ ยังไม่พร้อมหรือว่า ยังไง
ยังไม่พร้อมเลยครับ
แต่ได้รู้สักทีว่าคนคนนั้นคือน้องเตอร์ ว้ายรู้ไหมว่าเขาเมาส์กันให้แซ่บว่าเป็นใครอะต่อมเผือกพี่นะกระพือแพะเลยรู้ไหม
เลยเหรอครับ
พี่ไปถามทุกคนน่ะในคณะในมหาลัยพี่ไปถามหมดเลยใคร